ก็สวัสดีครับช่องบ่าวโพนทองเนี่ยทุกคนท่าน พามาอัปเดตการสร้างทางรถไฟนะทุกคนทุกท่านจุดนี้ จุดนี้มาจากสถานีทุกคนดูนะ นี่เราก็ลงหินคลุกแล้วนะจุดนี้ นี่ นี่ นู่นสถานีรถไฟบ้านเชียงใหม่ทุกคน นี่ เป็นหินคลุกนะทุกคนทุกท่านนี่ ลงหินคลุกแล้วไงจุดนี้มาจากสถานีนะ ก็ลงหินคลุกกันแล้วนะ แล้วผมก็ถ่ายนะเดี๋ยวเดินผ่านทุกคน ฝั่งนี้ยังไม่ทำนะนี่มันทำเป็นทางเป็นทาง ทางสองนะครับสองทำเป็นทางสอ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 งทางหรือสองเลนนะทุกคนอีกทางหนึ่งนะนี่เป็นทางหนึ่ง นี่ทางหนึ่งนั่นทางหนึ่ง โอ้รถเกี่ยวข้าวทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยหินคลุกที่ก็ลงไงทุกคนยังไม่เสร็จนะเห็นไหมเราเกียรยังไม่เสร็จเลยนะ เกียรปรับระดับไง ทางนู้นสถานีนู่นน่ะ เนี่ยลงเสร็จแล้วนะคุณเนี่ยตรงจุดเนี้ย จุดนี้ลงเสร็จไปแล้วนะคนทุกท่านนะลงหินคลุกเรียบร้อยแล้ว น่าจะเพิ่งเพิ่งลงได้มันสองสามวันเนี่ยดูแล้วทุกคน นี่ เราเปิดเพลงกัน <laughs> ตากข้าวเปิดเพลงจะดัง <laughs> ตรงนั้นเป็นสะพานสะพานอยู่ทางโค้ง เขาตรงใส่หมอนอ่ะเขาจะเป็นเขาจะเป็นหมอนแบบหนึ่งหมอนทางหมอนทางยกขึ้นให้สูงนะหมอนเหล็กอ่ะทุกคน เรา รับไอ้ทางโค้งไงโค้งเข้าหาสะพานนะนะ เห็นไอ้คน ใส่หมอนรอทางใส่หมอนรางรถไฟเขาบอกอย่างนั้นนะ อ่ะเสร็จแล้วไหมเนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วต่อไปเดี๋ยวรางรถไฟมาก่อนทุกคน เดี๋ยวรางรถไฟมาลงรอทุกคนหมดเสร็จนี้นะ รถบดตั้งสามสี่คันสี่คันทุกคนรถบดห้าคัน บดอยู่เนี่ย จุดนี้เป็นจุดของไอ้ วิ่งเข้าไปทางเส้นทางบ้านบ้านโพสีทุกคนดูนะออกทางบ้านป้อง อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟไงของบ้าน อำเภอเชียงใหม่อะ ทางบ้านเชียงใหม่อำเภอโพชัยทุกคน เนี่ย บดเพิ่งเสร็จ เสร็จแล้วทุกคน ทาง ทางรถแบ็คโฮทำเนี่ยคนดูไปเนี่ย วิ่งไปวิ่งมา เกี่ยวข้าว เดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวหมดแล้วทุกคน โอ้บนจอพูดทุกคนทุกคน ไกลๆนู่นนะ ซูมซูมไม่โทรศัพท์ซูมไม่ได้ไกลเท่าไหร่ทุกคน แค่นี้ก็จอดรอ ก็จากจุดเกือบถึงสะพานนะแต่ตรงสะพานตรงนั้นเขาเขาวางวางรางกับบอร์ดมาหมดแล้วไง จุดนู้นน่ะเดี๋ยวรอจุดนี้อ่ะที่เขาทำอยู่เนี่ยรอบดอยู่เนี่ยทุกคน รอก็รอจุดเดียว เห็นไหม ไอ้ลง ลงหินคุกแต่ตอนไหนเนี่ย
นะครับ
ลงหินคุกแต่วันไหนเนี่ย
ไม่ผมผมเพิ่งมาเพิ่งมาครับ
ที่มาเหรออ๋อ แต่ก่อนมาถ่ายยังไม่เสร็จ <laughs> ได้มาถ่ายอัปเดตทีนึงเพิ่งเสร็จ
เพิ่งมา ถามผมกับเกตเลย
ไม่แต่ก่อนมาถ่ายมาถ่ายตอนนั้นยัง เป็นดินอยู่นะ ปรับตัดเกรดดิน บ้านหนองดงนะใกล้ๆ
ไว้นะ
บ้านหนองดงใกล้ๆ แถวเนี่ยไอ้ไปทางบ้านป้องใกล้ๆจากหลังโพสีอ่ะแล้วก็บ้านป้อง
ผมอยู่บ้านกล้อง
บ้านป้องอยู่ไหน
อยู่หลังโรงเรียนเลยนั่งเรียน
อ่าเรียนอ่า
เดินตาม ตามไปแค่นี้
อ่าอ่า
เยอะเลย
อ่า
เรียกว่า เราถ่ายคลิป
ก็อัปเดตทางรถไฟไง แต่ก่อนนั้นทำทำคลิปเกี่ยวกับวัด ที่พอดีว่ามีรถไฟผ่านมีรถไฟผ่านด้วย ทำนี่ กะว่าจะเสร็จนะ สองปีอ่ะสองปีเสร็จไหม
ไม่เสร็จ
ปีไหนเสร็จ
ไม่เหลือรั้วอีกครับ ปีเจ็ดสี่
ประมาณขยายขยายสัญญาปี
มันมันมีรั้วเหล็ก รั้วเหล็กมันหลักข้างหน้าเป็นแดงปรับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
มีมีรั้วหมดรั้วตลอดทั้งทั้งทาง
อ๋อ
ตลอดเส้นทาง
อืม พวกมันมัน อาศัยเวลาจริงนะ แต่แกคิดหน่อยว่าเอาดินมาจากไหนกันอ่ะดินที่ทำเลยนะไม่ใช่น้อย
ก็ทำไร่ทำนาไง
เยอะนะ
ใช้เขาปรับนาเงี้ย ก็เอาดินมา ใช้ปรับพื้นที่นาเงี้ย
ไม่เยอะ เยอะยอมรับว่าเยอะจริงจริง อ่ะไปก่อนแล้วนะขอบคุณนะ กลับแล้ว นะ ทุกคน เนี่ยจุดนี้ก็ ก็ปรับอีกเรื่อยๆทุกคนบดเรื่อยๆนะเห็นไหมเนี่ย อืม ก็จับกล้องเซเวตรงนั้นทุกคนตรงรถผม ก็เลยพามาอัปเดตทุกคนจุดนี้นะ จากสถานีด้วยเหรอทุกคนสถานีรถไฟ ของไอ้บ้านเชียงใหม่แต่ว่า ก็ยังไม่เสร็จ คนทุกท่าน ก็ทำเรื่อยๆทุกคน ก็ขึ้นเป็นชั้นแล้ว ก็ทำมาเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆทุกคน ก็เลยพามาอัปเดตทุกคนได้ชมกันนะนะยังไงก็ ตรงนู้นน่ะจุดจุดจุดบ้านสถานีบ้านเชียงใหม่ก็ทำไปเรื่อยๆทุกคนตัวที่เขาตัดเนี่ยเป็นสองเลนใหญ่ๆสองเลนของถนนเนี่ย รางรถไฟน่ะก็จะทำเป็นสองนะ คือทางทางเข้าไง ทางเข้า รถไฟวิ่งสวนไปสวนมานะ มันต้องถนนใหญ่ๆทำเป็นสองสองเลนทุกคนสองทาง รถบดนะฮะรถบดเต็มไปหมดเลยรถบดห้าคันรถบดบดนะนะ รถคานตรงนี้คนนู่นแหละจะถึง สะพานโครงเหล็กนะทุกท่าน เกือบถึงโครงเหล็กอ่ะโอ้เนี่ยจากโครงเหล็กมาตรงที่ทำทำทำถนนใหม่เนี่ย ไอ้รถใหม่เนี่ยก็ประมาณสักร่วมร่วมประมาณสองร้อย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 เมตรอ่ะทุกคน ยังไงผมขอจบคลิปอยู่เท่านี้ครับผมฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเรียกผู้สารที่ผมช่องหนึ่งช่องเลยครับผมผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟ คน ท่าน ที่เขากำลังเปลี่ยนแปลงนะคนทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงอ่ะไม่ใช่อยู่แบบเก่าๆนะก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วไงฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเรียกผู้สารที่ผมช่องหนึ่งช่องนะครับผม ก็ฝากกดติดตามตรงที่เป็นจุดของไอ้สถานเข้าสถานี ไอ้อำเภอโพชัยทุกคนอยู่บ้านเชียงใหม่ทุกคน รถบดเขาก็ทำงานจุดนี้ออกไปบ้านดอนโอ่งบ้านหนองหมูลิงได้ทุกคนนี่บ้านอะไรเนี่ยดอนโอ่งดอนเรือได้นี่จุดนี้นะผมขอจบคลิปอยู่เท่านี้นะผมผมกราบสวัสดีแล้วครับผมฝากกดติดตามช่องนะครับผมสวัสดีนะครับผม